สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะประเด็นในเรื่องของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานจ้างก่อสร้าง และผู้ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยเขาได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่ ลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ สำหรับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในงานจ้างก่อสร้าง และผู้ควบคุมงานนะครับ กรณีที่ออกไปตรวจงานจ้าง ณสถานที่ที่กำหนดเอาไว้ในสัญญา หรือที่ตกลงให้ทำงานจ้างนะครับ สำหรับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุก็จะได้รับในอัตรา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน นะครับ ส่วนผู้ควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยถ้าเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมงานก่อสร้าง จะได้รับในอัตราไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่องานนะครับ ส่วนผู้ควบคุมงานก่อสร้าง กรณีเป็นผู้ปฏิบัติการนะครับ จะได้รับไม่เกิน สามร้อย บาทต่อวันต่องาน ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่ศูนย์สองจุดห้า ทับวแปดสิบห้า ลงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ